ต่อไปข้อ เก้าสิบเก้า ค่ะ Despite of a U S Supreme Court decision in June to uphold the ban on medical marijuana, drug companies are not discouraged. บอกว่า นอกเหนือถึงแม้ว่าจะมีถึงแม้ว่าจะมีคำตัดสิน despite of คือหมายว่า โดยไม่สนใจไอ้คำตัดสินในของ U S Supreme Court ในเดือนมิถุนายนที่ตัดสินใจว่าจะ uphold the ban on medical marijuana คือ uphold แปลว่าสนับสนุนคือคำตัดสินของศาลเนี่ยที่จะสนับสนุนการแบนการต่อต้าน การใช้กัญชา Drug company are not discouraged ถึงแม้ว่ามันจะมีคำตัดสินที่แบบต้องการจะแบนการใช้มาการใช้กัญชาเนี่ย แต่ว่า drug companies ก็คือบริษัทยา ก็ยังไม่หมดกำลังใจค่ะ ข้อนี้ตรงที่ผิดเป็นจุดเล็กๆมาก แล้วก็เป็นจุดที่ออกบ่อยมากๆ หลอกได้ง่ายมาก แล้วก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เราก็มาดูกันก่อนว่าตรงอื่นมันถูกอย่างไร Drug companies are not discouraged คำว่าตัว verb discourage เนี่ย เป็น verb แปลว่าทำให้หมดกำลังใจ ดังนั้นข้อนี้เขาใช้เป็น are not discouraged ก็คือไม่ถูกทำให้หมดกำลังใจ ก็แปลได้ง่ายว่าไม่หมดกำลังใจนั่นเอง เป็นรูป passive ค่ะ ก็คือพอมันเป็น discouraged ก็คือแปลว่าพวกเขาอะไม่ถูกทำให้หมดกำลังใจ ดังนั้นใช้ใช้เป็นรูป passive ถูกแล้วนะคะ To uphold ก็คือเพื่อที่จะสนับสนุน the ban on คือการต่อต้านการใช้ marijuana คือกัญชา ข้อ สอง ข้อ สาม ก็ถูกนะคะ ข้อที่ผิดก็คือข้อแรก despite of despite of กับ in spite of เนี่ย despite of เนี่ย ที่จริงมันเป็นคำเชื่อมที่ใช้ถูกนะคะ ก็คือมันต้องบวก noun หรือ noun clause หรือ verb ing แล้วก็เนี่ยมันเป็นตัวข้อเนี่ยไอประโยคยาวๆ ใหญ่ๆ เนี่ย ที่จริงมันเป็นแค่ noun ค่ะ ก็คือเป็นการตัดสินใจ คือโดยไม่ถึงแม้ว่าจะมีการตัดสินใจ แบบเนี้ย แต่ว่าบริษัทยาก็ยังไม่หมดกำลังใจ ตรงเนี้ยก้อนทั้งหมดเนี่ยมันคือเป็นคำนามค่ะ เป็น decision ก็คือคำนาม แต่ว่ามันมีคำขยายยาวมากว่าเป็นการตัดสินใจอะไรล่ะ การตัดสินใจของ U S Supreme Court ในเดือนมิถุนายนที่จะมีการแบนการใช้มาริจูอาน่าดังนั้นมันเป็นมันบวก noun หรือ noun มันบวก noun ถูกแล้วนะคะ ใช้ได้ถูก แต่ว่ามันผิดตรงที่ว่ามันไม่มี despite of ค่ะ คำนี้พี่บอกได้เลยว่ามันหลอกได้เยอะมาก แล้วหลายคนก็จะสับสับสนมาก มันต้องมันมีแต่ despite ค่ะ หรือ in spite of ค่ะ เห็นไหมเอ่ยพอบางคนมาพอสองคำเนี่ยแปลเหมือนกันใช้เหมือนกันเลยก็คือบวก noun หรือ noun clause หรือ verb ing แปลว่าถึงแม้ว่าอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเป็นเชื่อมขัดแย้งนะคะ ดังนั้นมันเหมือนกันเด๊ะเลยอะแต่มันแค่ต่างเขา despite หรือ in spite of หลายคนก็จะสับสนว่า เฮ้ย แล้ว despite ต้องมี of หรือเปล่านะ ไม่มีนะคะ ตัวที่มี of มีแค่ in spite ค่ะ in spite of แต่เป็น despite เฉยๆ ดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยพี่ขอดาวไว้เลย ห้า ดาว มันออกบ่อยมาก แล้วก็หลอกได้ง่ายมาก หลายคนอ่านไปมันก็เนียนๆไปได้ แต่ที่จริงมันไม่ได้ค่ะ ต้องเป็น despite หรือ in spite of นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็แก้คือตัด of ทิ้งค่ะ นะคะจำไว้เลยว่า despite ไม่มี of ที่มี of มีแค่ in spite ค่ะ แล้วก็มีเสริมนิดนึงคำว่า marijuana แปลว่ากัญชานะคะ ถ้าศัพท์แสลงของวัยรุ่นก็คือเรียกว่า Mary Jane นั่นเองค่ะ Mary Jane ก็คือ marijuana แปลว่ากัญชาค่ะ